สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุพาภรณ์ โนราช รหัส 5404008350 นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ ภาควิชาหลักสูตรและการสอน วิชาเอกภาษาไทย เรียน วิชาพฤติกรรมการสอนภาษาไทย 2 วันนี้จะมาสาธิตการสอนโดยใช้ทักษะการเร้าความสนใจค่ะ เอาละค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศนะคะ วันนี้เราจะเรียนคำยืมที่เป็นคำยืมจากภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งคุณครูมีเพลงมาให้ร้องนะคะ เป็นเพลงคำยืมภาษาอังกฤษ ร้องในทำนองเพลงรักคือฝันไปของวงสาวสาวสาวนักเรียนเคยฟังไหมคะ
เคยครับ
สังเกตที่เส้นสีแดงนะคะ อันนี้คือวรรคทำนองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือคอรัสร้องไปด้วยคอรัสไปด้วย พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
1 2 3ปรบมือกันนะคะ
คำอังกฤษคิดไปยิ่งสับสน มีปะปนทั่วไปใช้สื่อสาร เจรจาพาทีมาเนิ่นนาน มาดูกันเถิดฉันจำให้ดี วัคซีนมอร์ฟีน
รักคือดวงใจ
โปรตีนทอฟฟี่
รักคือตะวัน
สปาเกตตีคุกกี้คอมพิวเตอร์ เกียร์เลเซอร์
ฉัน
เปอร์เซ็นต์โชว์
คือฝันไป
แคปซูลไดนาโมโคตาการ์ตูน
เราดูค่ะเร็ว
คำอังกฤษคิดไปยิ่งสับสน มีปะปนทั่วไปใช้สื่อสารเจรจาพานีมาเนิ่นนาน
มาดูกันเถิด
ฉันจำให้ดี วัคซีนมอร์ฟีน
รักคือดวงใจ
โปรตีนทอฟฟี่
รักคือตะวัน
สปาเกตตีคุกกี้คอมพิวเตอร์เกียร์เลเซอร์
ฉัน
เปอร์เซ็นต์โชว์
คือฝันไป
แคปซูลไดนาโมโคตาการ์ตูน
ปรบมือ เก่งมากนะคะคำที่ปรากฏในเพลงนี้นะคะ ได้แก่คำว่า
วัคซีน มอร์ฟีน โปรตีน ทอฟฟี่ สปาเกตตี้ คอมคุกกี้ คอมพิวเตอร์ เกียร์ เลเซอร์ เปอร์เซ็นต์ โชว์ แคปซูล ไดนาโม โควต้า การ์ตูนครับ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะของคำที่เรายืมภาษาอังกฤษมาใช้นะคะ ซึ่งก็จะมีคำทั้งคำที่เราคุ้นเคยแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะคำที่เราคุ้นเคยส่วนใหญ่จะเป็นคำที่เป็นชื่อของอาหารนะคะ ในเพลงนี้ก็เช่นคำว่า
สปาเกตตี้ คุกกี้
นะคะนักเรียนมีเทคนิคในการสังเกตคำยืมภาษาอังกฤษยังไงคะ
มีหลายพยางค์หรือเปล่า
เก่งมากค่ะคำยืมภาษาอังกฤษจะเป็นคำที่มีหลายพยางค์เช่นคำว่า
สปาเกตตี้
นอกเหนือจากสปาเกตตี้มีอะไรอีกไหมคะ
ไดนาโมครับ
แป๊บนึง สปาเกตตี้มีไม้โทไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ ไดนาโม ไดครับ
เก่งมากเลยสังเกตแสดงว่าสังเกต
ไดนาโม
ไดนาโม อะไรอีกคะคำ หลักเทคนิคในการสังเกตอีกอันนึง
มีตัวการันเหรอคะ
เก่งมากเจนจิราเช่นคำว่า
โชครับ
เดี๋ยวคำนี้ก่อน
ชัวร์
ชัวร์
ชัวมีตัวการันกำกับเพื่อ ไม่ให้
ไม่ให้ออกเสียง
ออกเสียงตัวนั้นอีกสักคำหนึ่ง
การ์ตูน
การ์ด
การ์ด
การ์ดนะคะ การ์ตูนเก่งมาก แล้วก็มีอีกหลายๆคำนะคะแล้วอีกคำหนึ่งคำว่า
แสดง
โอเค
คำว่าโอเคนะคะคำว่าโอเคใช้คำว่าภาษาไทยใช้ว่า
โอเค
ตกลงค่ะ
ตกลงครับ
นักเรียนต้องใช้คำที่บางคำที่เรามี ใช้ในภาษาไทยอยู่แล้วก็ต้องใช้ให้ถูกต้องนะคะ